สบายดีเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ แล้วก็สบายดี FC หมดทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งวิถีชีวิต แล้วก็พามาชมวิวธรรมชาติของบ้านตะเปื้อเนาะ เมืองเชโปน แขวงสะหวันนะเขต หรือว่าบ้านชกลาวเนาะ ที่แยกตัวออกมา อยู่ในภายหมู่บ้านนี่ก็มีทั้งหมดอยู่ เฉพาะบ้านชกลาวที่แยกตัวออกมาก็มีอยู่หกหลังคาเฮือนเนาะ ที่เฮาจะพาขึ้นไปเบิ่งวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตอยู่เทิงภูดอยเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่เทิงภู แล้วก็มีทิวทัศน์ธรรมชาติอ้อมรอบด้วยภูเขาเนาะ แล้วก็อาชีพหลักของเพิ่นก็คือการเฮ็ดไร่เนาะ จะเป็นอาชีพหลักเลย การเฮ็ดไร่ ปลูกข้าว ปลูก
หมากเดือย หมากเดือยจะเป็นลูกๆ กลมๆ เนาะ มีเปลือกแข็งๆ มีต้นคล้ายๆ กันกับต้นข้าวโพดเนาะ หรือต้นสาลี
นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตเนาะ ในหมู่บ้านนี่ก็ยังบ่ทันมีไฟฟ้าใช้เด้อ เพิ่นก็ใช้จากแผ่นแสงเนาะ ก็คือไว้เฉพาะใช้ไฟ ก็จะใช้ไฟจากแสงโซลาร์เซลล์ เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนพื้นเมืองลาวเฮาเนาะ ก็เป็นชนเผ่าตรี มีภาษาเว้าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เด็กน้อยเพิ่นกำลังเก็บข้าวอยู่เนาะ ตอนนี้เก็บข้าว หลังจากการตำแล้ว เพิ่นก็จะมาฟัด มาฟัดเอาเปลือกข้าวออก แล้วก็จะมานั่งเก็บเม็ดที่มันที่ยังบ่ทันแหลกเก็บออกเนาะ จะเอาแต่ข้าวขาว โอ้ งาม บอกเลยว่าธรรมชาติสวยงาม ຕ້ອງບອกเລີยเนาะว่าประชาชนที่อยู่ในบ้านชกลาวเนาะ ก็เป็นคนที่ขยันเนาะ เป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ดุหมั่นแล้วก็ขยัน และตอนนี้ที่เฮาบ่ค่อยเห็นผู้ใหญ่หรือพ่อเฮือนแม่เฮือน เพราะว่าเพิ่นไปเก็บเกี่ยวเนาะ ไปหูดข้าวอยู่เขตแถวบ้านตะเปื้อหรือชนเผ่าตรีนี่ เพิ่นจะนิยมในการเฮ็ดไร่ แล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตของเพิ่นนี่ก็จะใช้วิธีการหูดเนาะ หูดหรือการตัดเอาแต่ฮวงข้าวมาประมาณนี้เนาะ หูดเอาแต่เม็ดข้าวแล้วก็ใส่กระสอบมาตาก หลังจากการตากให้แห้งแล้วเพิ่นก็จะตำเนาะ ว่ามีความดุหมั่นหลาย เพราะเพิ่นจะแบกมา บางมื้อเพิ่นก็จะได้มื้อละกระสอบสองกระสอบเนาะ อยู่ไฮ่เพิ่น ยามนี้ก็จะเป็นยามที่ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิต ยามเก็บเกี่ยวข้าว จะบ่ได้ใช้เคียวเกี่ยวเหมือนบ้านเฮาเนาะ เหมือนชนเผ่าลาวไทย ลาวลุ่ม เหมือนลาวลุ่มหรือลาวในเมือง เพิ่นจะใช้เกี่ยวหรือเคียวเกี่ยวข้าว แต่ชนเผ่าตรีหรือชนเผ่าลาวเทิง เพิ่นจะนิยมใช้ในการหูดข้าว หลังจากเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวมา เพิ่นก็จะ การตำข้าวนี่เพิ่นจะตำทุกวันเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะตำวันต่อวันเพื่อไว้มากินในวันต่อไป สมมุติว่าถ้าตำวันนี้ก็ต้องเผื่อไว้มากินวันพรุ่งนี้ ก็ทุกคนก็มีความสามัคคี ทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็มาช่วยกันในการเก็บกากข้าวเนาะ บางคนพอมีแฮงก็จะตำ ส่วนเด็กน้อยก็เพิ่นก็ให้เก็บกากข้าวเนาะ ก็จะแบ่งหน้าที่กัน ส่วนผู้ชายก็จะไปหูดข้าว หูดข้าวใส่กระสอบแบกมาเพื่อตากเนาะ นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตที่พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ แล้วก็อยู่กินกับธรรมชาติ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเนาะ ถ้าถามว่าความลำบากนี่มันก็แล้วแต่มุมมองนะ ถ้ามองว่ามันลำบากมันก็ลำบาก แต่ถ้ามองว่ามันเป็นวิถีชีวิตหนึ่งที่ผูกพันกับธรรมชาติ แล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่มีความสุข มันก็มีความสุขเนาะ ในการใช้ชีวิต หลังจากเพิ่นตำแล้วก็จะมาปัดเอากากข้าวออก มันก็จะมีเม็ดข้าวขาวๆออกมาให้เฮาเห็นเนาะ และสัตว์เลี้ยงที่เพิ่นนิยมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็ดไก่เนาะ เป็ดไก่ หมู หมูก็บ่ค่อยเห็นหลายปานใดเนาะ แล้วก็งัวควายที่เพิ่นนิยมเลี้ยงเนาะ มันก็เป็นวิถีชีวิตของชนบทลาวเฮาเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตที่มีความสามัคคีกันหลายเนาะ หมดทุกคนที่อยู่ในครอบครัวนี่จะมีความสามัคคีช่วยเหลือกันเนาะ นับตั้งแต่การตำข้าว เก็บกากข้าวยังบ่เว้นเนาะ เด็กน้อยทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ มีภาระ มีเวียกเนาะ ก็ช่วยกันเก็บกากข้าวนะ แล้วก็ส่วนผู้ชายนี่เพิ่นก็จะไปหูดข้าวหรือตัดข้าวมาแบกใส่กระสอบมาเพื่อทำการตากเนาะ แม้กระทั่งผู้เฒ่าเนาะก็ยังบ่เว้นเนาะ ต้องมาช่วยกันเฮ็ดทำมาหากินเนาะ ฟัดข้าวเนาะ คนใดที่ยังพอมีเหื่อมีแฮงก็ช่วยกันเนาะ มีความสามัคคีหลาย แล้วก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งที่ผูกพันแล้วก็ผูกติดกับธรรมชาติเนาะ ข้อยเชื่อเลยว่า FC ท่านใดที่ได้มาชมคลิปนี้แล้ว ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป หรือไม่ก็คนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในอีสานหรือในลาวที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย เพิ่นน่าจะฮู้เนาะ มันวิถีชีวิตแบบนี้ วิถีชีวิตที่พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ เป็นวิถีชีวิตที่มีความสุขหลายเนาะ แต่มันก็ถ้าเทียบกับในเมือง มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เพราะว่าการใช้ชีวิตในเมือง เราต้องแข่งขันกับเวลา แต่ถ้าการใช้ชีวิตแบบชนบท หรือแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมของลาวๆ เฮาก็เวลาแทบจะบ่มีความหมายกับการใช้ชีวิตเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะใช้ชีวิตวันต่อวัน คือวันใดที่ตะเว็นขึ้น คือพรุ่งนี้ก็คือทำงาน พอตะเว็นตกก็คือได้เวลากลับบ้านนอนเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตแบบหนึ่งที่พึ่งพาอาศัยธรรมชาติเนาะ แล้วก็ถ้ามองว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่ลำบาก มันก็ลำบากเนาะ แต่ถ้าเฮามองว่ามันมีความสุข มันก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งที่มีความสุขหลายเนาะ มีความสุขหลายที่สุดที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ใช้ชีวิตติดกับธรรมชาติ และคุณภาพชีวิตและอากาศหายใจก็จะดีเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดอะ คือมันจะบ่มีมลพิษเหมือนการใช้ชีวิตในเมือง แล้วก็ทุกอย่างคืออุดมสมบูรณ์ แม้กระทั่งการเฮ็ดนาน่ะ เพิ่นเฮ็ดเพียงแค่ไร่นะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดนา เพิ่นจะได้ผลผลิตหลายกว่านี้ เนื่องจากว่าเพิ่นบ่มีประสบการณ์ในการเฮ็ดนาเนาะ ในการทำนา เพิ่นมีประสบการณ์เพียงแค่การถางไร่เฮ็ดไร่ แต่ถ้าวันใดที่เพิ่นได้มีประสบการณ์ในการเฮ็ดนาน่ะ เขตนี้จะเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด และได้รับผลผลิตหลายที่สุด และคุณภาพชีวิตของชนเผ่าตรีจะดีกว่านี้หลาย เฮาเชื่อเลยว่าในอนาคตนี่ เฮาอาจจะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกแล้ว ถือว่า EP นี้ก็เป็น EP ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อทุกคนที่มารับชม สุดท้ายนี้เฮาก็ต้องขอขอบมกขอบใจกับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ขอขอบมกขอบใจไปทาง FC หมดทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทีมงานของพวกเฮาแด่เด้อ แล้วก็เฮาจะหาบรรยากาศงามๆ วิถีชีวิตชนบทแบบนี้มาให้ FC หมดทุกผู้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้เฮาก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี